สวัสดีครับ เอ โตโยต้าสงขลานะฮะ ก็วันนี้ครับ เตรียมส่งมอบนะฮะ ATIV นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Smart นะฮะ สีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาชมเบื้องต้นนะครับ เผื่อว่าท่านใดนะฮะที่กำลังสนใจเป็นตัว ATIV รุ่น Smart อยู่นะครับ จะได้ดูนะครับ จะได้ชมกันว่าแบบรถเป็นยังไงนะฮะ แบบที่เห็นอยู่นี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รุ่น Smart นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ไม่มีบวกค่าสีเพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นราคานี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ นี่ ตอนนี้ก็กำลังรอลูกค้านะครับ มารับรถคันนี้นะฮะ ก็ในระหว่างนี้นะครับ ก็ขอนำมาทำรีวิวก่อนนะฮะ สำหรับตัวรุ่น Smart นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอเคยทำเป็นคลิปนะครับ รีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในเรื่องของความต่างนะฮะ แต่วันนี้คือจะพามาชมเบื้องต้นนะครับ คร่าวๆนะฮะ ว่าเอส่งมอบรถคันนี้นะครับ มีอะไรยังไงบ้างนะครับ คันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะฮะ แต่ว่าในส่วนของตัวครีบนะครับ รีดลมตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับรุ่น Smart นะฮะ สำหรับในส่วนอื่นเนี่ยนะฮะจะเหมือนกับตัวท็อปนะครับ ก็คือรุ่นพรีเมียมนะครับ ในส่วนของภายนอก ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาดเท่ากันนะครับ ด้านบนนะครับเสาอากาศเป็นครีบฉลามเหมือนกัน นี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงที่กระจกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ หรือว่าตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่บริเวณบังโคลนด้านหน้านะครับ บริเวณใกล้ๆกับโลโก้ หกสิบ ปีโตโยต้า คันนี้นะครับ เอทำแถมนะครับ เป็นฟิล์มรอบคันนะครับ ฟิล์มที่เห็นอยู่นี้จะเป็นฟิล์มด้านข้างนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ามีความทึบพอสมควรนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะครับ request มานะฮะว่าต้องการแบบไหนยังไง อ่า ต่อมาครับ ด้านท้ายนะครับ ลักษณะของตัวรถของตัว ATIV ทุกรุ่นเนี่ยมีความเหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วเนี่ยคันนี้นะครับ เอมีทำชุดสเกิร์ตให้ด้วย แต่ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการรอนะครับ รอชุดตกแต่งนะครับ ก็เลยต้องส่งมอบกันก่อนนะฮะ ให้ลูกค้าได้รถไปใช้ก่อน นี่ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับผม ภายในของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออนไฟ หน้าจอนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนะฮะสำหรับรุ่น Smart ขึ้นไปนะครับ จนถึงตัวท็อปจะเป็นรูปแบบหน้าจอแบบเดียวกันนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน เก้า นิ้วนะครับ เหมือนกัน รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะฮะ ระบบความปลอดภัยนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ พร้อมช่วยดึงกลับนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ หรือ ที อาร์ ซี และก็ วี เอส ซี มีมาให้พร้อมนะครับ มี Drive Mode มาให้พร้อมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่ม Multifunction นะครับ ปรับในเรื่องของรายละเอียดของตัวหน้าจอนะครับ ข้อมูลการขับขี่นะครับ ฝั่งขวานะครับ ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ เครื่องเสียงของเรา นี่ ก็ถือว่าครบครันนะครับ แอร์นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็แผงคันเกียร์จะเป็นวัสดุดำเงา piano black นะฮะ เล่นลวดลายนะครับ เป็นลายข้าวหลามตัดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบุหนังให้นะครับ ที่พักแขน เบาะนะครับ ตัว Smart เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับ จะเป็นเบาะแบบเดียวกับตัวพรีเมียมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟภายในห้องโดยสารนะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ ตัว Smart นะ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดออโต้ให้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารเนี่ยวันนั้นเอเคยทดสอบนะฮะให้ลูกค้านะครับ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยนั่งไม่ติดนะ อ่า เอว่าถ้าประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยน่าจะพอดีนะครับ ด้านหลังมีช่องต่อไฟให้นะครับอ๋อช่องชาร์จไฟให้นะครับสองตำแหน่งนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสองตำแหน่งเหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่าลง detail อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวออปชันต่างๆเนี่ยนะครับ A ก็ได้มีทำรีวิวไว้อยู่แล้ว และก็จะทำเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าคิวรถแน่นมากนะครับสำหรับตัว ATIV นะครับ สองพันยี่สิบสอง นี้ ถือว่ากระแสตอบรับทะลุเป้านะครับ ยอดจองถล่มทลายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ มีจัดโปรออกรถเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ทักมาคุยกันนะครับ ออกแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาท ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม ก็อยากได้รถสวยๆนะครับ ใช้เงินออกออกรถน้อยๆนะฮะ ผ่อนสบายๆ ทักมาหา เอ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป สวัสดีครับ